หายไหมเนี่ยยังอยู่ปะ เต็มเต็มเลยไง
จะเล่นเลยแล้วไอ้แก
ฮะ
บักหนึ่งทางคนเดียวต่อเสือแฮก ใจแฮกใจแฮกเสือได้ตอนฟังนี่ขามเบิดมันจะสู่ฟังนี่ได้จี
ไม่รู้ดิ
ใช่ล่ะ
เอายังอยู่อ่ะ สู่ฟังนี่ไม่ครับ
ผมเล่นฝั่งนี้เนี่ยเอา
ก็นั่นแล้ว
โอ้ยผมเล่นฝั่งพุ่น
ฮะ
เล่นฝั่งพุ่น
ไอ้มาไอ้มาไอ้มา
500
นี่เอาของไปหนึ่ง500เนี่ย แอดมินเนี่ย
ได้เล่น
500เดี๋ยวนี้นี่
เดี๋ยวเจ้าจำเด้อผมมาจำนะ
เท่าไหร่500
เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยแก ลาไปเตอร์ลาใจเอก
ใจให้ข้ามไม่ได้ ฝั่งนี้ข้ามสอง
พี่เล่นฝั่งไหนพี่ เล่นฝั่งไหน ยังใจเอกอะ
เอาครับมาชมตะกร้อ2-2นะครับฝั่งนู้นเป็นจ่าแฮกสินทรัพย์ ยืนคู่กับ1ไมยราบนะครับหรือว่า1รามอินทรานะครับ อีกทีมก็จะเป็นปุ้ยเจริญราชแล้วก็เหน่งดาวคะนองนะครับ นี่แหละครับฝั่งนี้ข้ามได้2นะครับข้ามฟรีฝั่งนู้นข้ามคนเดียวนะครับเจ้า1ไมยราบข้ามคนเดียว จ่าแฮกเสพขาข้างไม่ถนัดช่วยนะครับเสพขาถนัดไม่ได้นะครับให้เสพ ขาข้างไม่ถนัด เอาครับยกล้นแปรลูกสอง เอาครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากกดติดตามด้วย เอาครับ เอาครับเทพโยน้ำลายก็อยู่นะครับไม่ไปไหนน้ำลาย เอาครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาครับลองคู่เอกนะครับ คู่ถัดไปจะเป็นพม่าหยองนะครับคู่เอกนะครับ พม่าหยองก็กำลัง แต่งตัวนะครับคู่ต่อไปนะครับแฟน FC ของพม่าหยองก็อดใจรอนะครับคู่ถัดไปนะครับพม่าหยองเดียว กับ จ่าแฮกสินทรัพย์นะครับเดี่ยวป๊อกเดียวนะครับ เอาครับใครจะไปใครจะอยู่ก็ อีกไม่ถึง1ชั่วโมงเจอกันแน่นอนนะครับเอาครับ เจอแน่นอน
ไอ้หมีขาวขั้นก่อน
เอาทักทายนิ่มสมตัวนะครับ แล้วก็หลายๆท่านนะครับเทวันจอมไพศรีสมบูรณ์องศานะครับ FC ตัวโยงนะครับแล้วก็ธวัชชัยโคตรเพชรนะครับ เลสซันแบ็กนะครับสแกงงามประภาสพิมพ์ การนะครับเอาครับจรินนะครับถึงมั่นนะครับอ่านผิดขออภัยด้วยพี่ทองใสนะครับ พุกตานนท์นะครับ ผมก็อ่านมั่วๆไปภาษาอังกฤษอาศัยความจำ เอาครับ อีกคนก็จะเป็นพุทธินันหรือเปล่าอ่านไปผิดขออภัยด้วยภาษาอังกฤษอย่า ให้ผมอ่านนะครับมันอายเขาออกสื่อด้วยภาษาไทยก็ยังอ่านไม่ออก เอาครับชมครับชม เกมเริ่มต้นจ่าแฮกสินทรัพย์เป็นฝ่ายเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดนะครับ ข้ามคนเดียวครับหนึ่งไมยราบเอาครับตัวเตะตีนระเบิดครับมังกรแท่งน้ำดาวก็เอ้ยเรียบร้อยครับเตะไม่ข้ามครับลูกเก่ง เอาครับเสียยังไงครับเสียหนึ่งบอกเหมือเสิร์ฟ หนึ่งไมยราบนะครับเอาผมเอาเรียกง่ายๆนะครับหนึ่งไมยราบ หนึ่งรามอินทรา เอาครับ จับคู่กับจ่าแฮกเอาครับความมันกำลังจะบังเกิด เอาครับกระบี่ก็ไปป่วนอะไรครับเอาครับจ่าแฮกเสิร์ฟขาข้างไม่ถนัดครับเสิร์ฟมาลูกนี้ออกเสิร์ฟขาซ้ายนะครับ เอาครับ มาดูลูกเสิร์ฟของเสียเน่งดาวคะนอง หรือว่าเน่งแท่งน้ำนะครับ เอาเป็นเน่งดาวคะนองนะครับติดปาก เอาครับเน่งดาวคะนองครับเบอร์10ครับปักตะกร้อข้างหลังตะกร้อเดิมพัน เอาครับไม่ใช่ตะกร้อกินน้ำนะครับ เอาครับเสียเน่งดาวคะนองครับเสิร์ฟโยงไปครับลูกนี้ออกหรือเปล่าไม่ออก เอาครับปาดหยอดครับลูกเก่งครับนี่บอกเข้ามาเข้ามาลีลานี่ร้ายกาจนะครับหนึ่งไมยราบ เอาครับแลกข้ามแพ้เสียโมดนะครับ ล่าสุดนะครับที่สนาม 34 นะครับ เอาครับ จ่าแฮกเสพขาข้ามไม่ถนัดเจ้าปุ้ยเจริญราชยกไป เน่งโดดเหยียบลูกนี้ยกล้นครับเสียหายหนึ่งไมยราบกดลงมาเรียบร้อยครับโอ้โหเหลี่ยมแล้วก็ดีนะครับจะไม่มีลูกหนักนะครับแต่ว่าแกถือว่าปาดทางนะครับเล่นเหลี่ยมนะครับ เด็กๆดูไว้เอาไปศึกษานะครับ เด็กๆนะครับดูไว้เอาไปศึกษานะครับ ผู้ใหญ่ไม่ต้องไปศึกษานะครับเอาครับแนะนำให้เด็กๆเอาครับเน่งดาวคะนองเอาไม่ตายครับไม่ตายไม่ตายเน่งแท่งน้ำโอ้ลูกนี้เตะลูกนี้ออกหรือลงกรรมการแบงค์ตัดสิน กรรมการชี้ลง ลูกนี้น่าจะลงนะครับตามสายตาผมนะครับน่าจะโดนเส้น เอาครับเทพโยกดแชร์หน่อยดิ กดแชร์หน่อยทำตัวมีประโยชน์หน่อยไป เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของเหน่งดาวคะนองนะครับ0-2นะครับเกม11นะครับท่านเหน่งดาวคะนองเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีเอาครับหนึ่งไมยราบยกมาจ่าแฮกลูกนี้ปาดครับเจ้าปุ้ยเกี่ยวโดนไข่โดนไข่ เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของ จ่าแฮกสินทรัพย์นะครับ2-0นะครับเอาครับเสิร์ฟมาเอาครับปุ้ยเจริญราชยกเข้าไปเสียเน่งเน่งดาวคนน้องเตะโอ้โหลูกนี้ เอา ก็ต่อตามแต้มอ่ะ คิดอย่าเล่นแล้วอย่าไปกลัวเสียทำไมการพนัน 11เอาครับจ่าแฮกยกมา เตียวหรือเปล่าเกี่ยวไม่ติด โอ้นี่ เต้นไปดิต่อไปดิ เล่นอย่าไปกลัวการพนันเล่นเล่น เอาครับเสียบไป เอาครับยังไงครับปุ้ยฝั่งนี้ข้ามสองนะครับเหน่งแท่งหนาไว้เกี่ยวโอ้ลูกนี้เกี่ยวอย่างเทพเกี่ยวอย่างเทพโอ้โห ลูกนี้เหยียบไม่ข้าม โอ้หนึ่งเมยล่าลูกนี้เหยียบไม่ข้าม ลิสตันแบ็กบอกแลกข้ามที่แก้ได้ไหมครับแลกข้ามไม่ไหวนะครับลิสตันแบ็กข้ามหลังเท้าอย่างเดียวลุงแก้ข้ามจังหวะน่าจะลองอยู่นะครับ เอาครับกระบี่อย่าบัง ขอบคุณมากครับกระบี่ เอาครับเน่งครับเน่งแท่งน้ำดาวคะนองเสียไปครับจ่าแฮกนี่ขาแกยาวครับเอาครับหนึ่งมายาลาบลูกนี้โดนตัว คู่นี้มันแน่นอนอยู่ไม่ได้แล้วถอดเสื้อร้อนแล้ว เอาครับไม่หมดก็เหลือน้อยจะปุ้ยบอก เอาแต่มือกับเน่งดาวคะนอง ความมันกำลังเกิดเอา ฝากแชร์ด้วยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตาม จ่าแฮกเสิร์ฟมาปุ้ยเจริญราชวันนี้มาปะทะเวทใหญ่ครับเน่งดาวคะนองติดหัวเอ้า โอ้เอ้าเอ้าโอ้โหยังจะเอาขึ้นเฉย เอาครับยกได้ก็ได้เตะนะครับ เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของปุ้ยเจริญราชครับเอาครับจ่าแฮกนี่แกรูปร่างแกได้เปรียบเกี่ยวครับเกี่ยวเอายกล้นครับเสียหายครับไม่ละเอียดต้องโดนไม่ละเอียดปุ้ยจังโดนโดนจริงๆเอาครับ คู่นี้ชิง 10,000 บาทนะครับคู่นี้ใช่ไหม 10,000 บาทนะครับ เอาเทพโย เทพโย
ต่อไหม
ฝั่งนู้นต่อเลย
มันแมวผมชอบฝั่งนี้
ทุก อีกแล้วเทพโยเล่นฝั่งไหนก็ตายหมดครับแต่ก็ผมบอกก่อนแต่ก็เคยทำบุญบ้างแต่ก็
ผมไม่รู้ ผมชอบฝั่งนี้
เอาครับมาดูลูกเสิร์ฟของ จ่าแฮก เสิร์ฟอีซ้ายครับสิงซ้ายครับต่อเหลี่ยมให้ขาไม่ถนัด เอาครับยังไงครับเหน่งดาวคะนองโดนเกี่ยวโดนเกี่ยวหนึ่งไมยราบ เฮ้ยสวนหัวไม่ได้ลูกแรก
ก็เขาโดนเขาสอนมวย
ไม่ได้ สวนหัวลูกแรกไม่ได้ เอาครับ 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 ตอนนี้ขึ้นนำ3-0ถือว่าได้เปรียบเยอะนะครับฝั่งเดินสายแถวรามอินทรานะครับ จ่าแฮกเสิร์ฟโยงมาครับเหน่งดาวคะนองครับเปิดปุ้ยเจริญราชลูกนี้เคลียร์ลูกนี้โอ้โห เทพโยเล่นฝั่งไหนครับเทพโยเล่นฝั่งแต้มตามนะครับแต่ก็ แกเล่นฝั่งไหนแต่ก็พลิกแพ้หมดผมบอกก่อน
อ๋อแต่ก็นี่เสิร์ฟข้ามไปซื้อนี่นะจะเก็บเอาเนี่ย
แกมองก่อนแข่งว่าฝั่งนู้นไม่มีทางสู้ฝั่งนี้ได้นะครับวิเคราะห์ก่อนแข่งครับวิเคราะห์ก่อนแข่ง เอ้ย ขนาดวิเคราะห์ที่
ก็ปาดเบาๆเนี่ยแต่ก็
จังหวัดกาฬสินธุ์มาก็ยังตายหมดทุกคู่ครับนับภาษาอะไรครับแต่ก็เงินแสน เอาครับกระบี่ยังไงกระบี่บอกใจเย็นน้องใจเย็นน้อง ลงไปเองเลยลงไปเตะเองเลยกระบี่ เอาสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับ เอา3-0นะครับพี่สังขยับนะครับขอบคุณมากครับพี่เอายังไงเจ้าปุ้ยเตะลูกนี้ติดหัวเอาหนึ่งไมยราบหนึ่งไมยราบติดแย่งลูกนี้ข้ามได้ข้ามฟรีฝั่งนี้ข้ามฟรีฝั่งนี้ข้ามฟรีเอายังอยู่ไม่อยู่ กระบี่บอกอย่าให้เขาได้ใจ กระบี่บอกอย่าให้เขาใจได้ใจนะครับโอ้ เอาเปลี่ยนยังไงครับสลับตำแหน่งครับ เอาครับเจ้าปุ้ยเป็นตัวทำครับ เอาครับเจ้าปุ้ยฉายาปาดนรกครับเอ้าโอ้ยเหน่งยกไม่ได้นะครับเอาครับ เจ้าเหน่งวันนี้มาแทนเสี่ยอ๋อเคหพันธ์นะครับวันนี้มวยแทนนะครับ ถือว่าต้องขอปรบมือให้ เหน่งดาวคะนองนะครับที่มาแทนเสี่ยอ๋อเจริญราชนะครับผมชมนะครับชมขอชมเชยนะครับ ปาดนรกครับตรงนี้ แพ้ชนะอีกเรื่องนะครับแต่ว่าผมขอชมหัวจิตหัวใจของ เหน่งดาวคะนองนะครับที่มาแทนเสี่ยอ๋อเจริญราชนะครับถือว่าโอ้สุดยอดครับหัวใจครับ เอาไป1 ล้านไลค์เอายังไง หนึ่งไมยลาบอกป้าเข้าไปโอ้โห เอาครับสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมนะครับ233ท่านนะครับสวัสดีพี่โกวิทนะครับ ครับป๋าก้ามหรือเปล่าครับจำไม่ค่อยได้ครับ เอาเสี่ยอ๋อเขาวันนี้เขามวยแทนครับเตะลูกนี้โอ้ยเตะอัดหมวดชาติครับ เอาครับยังไงครับยังไงครับวันนี้แต้มแรกยังไม่มา วันนี้ เอาครับหวานใจก็น่าจะมาเชียร์อยู่ข้างครับนี่ครับยังไม่ได้แต้มครับหวานใจ นี่ เอาครับชมต่อครับ เสิร์ฟมาลูกนี้ไม่ข้าม รามอินทราสู้ๆนะครับกุ้ง เหมือนเดิม เอาครับสวัสดีทุกท่านนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยด้วยเอาครับจ่าแฮกยกออกมาหนึ่งไมยราบครับลูกถีบครับลูกนี้โอ้โห แกไม่มีลูกหนักนะครับแกก็มีลูกเล่นกิ๊กก๊อกลูก โอ้คู่ต่อสู้ปวดหัวครับผมบอกก่อนปวดหัวแน่นอนเจอลูกทำของหนึ่งไมยราบนะครับ เอาครับเสิร์ฟมาครับลูกนี้เน่งครับยกครับปุ้ยเจริญราชปาดนรกครับลูกนี้โอ้เจียวเฉย อ้าวยังไงเสียครับเสียครับ เอาครับ0-6นะครับเสิร์ฟไปครับเอาครับจ่าแฮกนี่แกแน่นขาซ้ายขาขวาครับดูครับลูกทำครับ เหลี่ยมจัดจริงๆนะครับหนึ่งไมยราบ สวัสดีครับเก่งบ้านมะขามสวัสดีนะครับวันนี้ มาชมเจ้าเก่งน่าจะต่อให้ 4-1 ได้นะครับเหลี่ยมนี้นะครับเก่งบ้านมะขามน่าจะไล่ไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ 4-1 นะครับเอาครับยังไงครับปาลูกนี้ไม่ข้ามโอ้ยยังไงยังไง นี่เอาจ่ายตังค์นะ อิฟวันนี้ เดี๋ยว หวานใจมาเชียร์ยังไม่ได้แต้มเลยครับยังไงครับเอาน้ำไปให้นักกีฬาหน่อยเบรกเกมก่อน โอ้ยังไม่ได้แต้มเลยเอาน้ำไปให้นักกีฬาก่อนเบรกเกมก่อนไป โอ้ เขาจ่ายแล้ว ดูแต้มก่อนเอา ครับออกมากินน้ำก่อนครับฝั่งเจ้าปุ้ยครับไม่ต้องรีบครับ โอ้สกอร์แรกยังไม่มานะ เจ้าเก่งมันเวทไหนเจ้าเก่งมันไม่มีเหลี่ยมนะอย่ามาแซงเขานะให้เขาดูคนในรายการก่อน
ไปเตะเขาก่อนไม่ได้เห็น
อย่าออกเหลี่ยม
ก็ลองดูดิเตะ2,000นะมันลงก่อนอ่ะ
อย่าออกเหลี่ยมอ๋ออันนี้ราคาเยอะกว่าใช่ไหม
ราคาเยอะลงก่อน เขาชอบของเราเยอะอ้วนอ่ะเนี่ยดูดิ คู่หูดูโอ
สนามไหนครับสนามป่าเล็กนะครับน้องเก่งสนามป่าเล็กสนามสาธุ 34นะครับ ว่างๆก็เข้ามานะครับ เอาครับเดี๋ยวมีเหลี่ยมซ้อมกับหยองพม่านะครับ หัวแปรไว้ไหม หยองพม่าข้ามหัวแปรได้ไหม เก่งก็ข้ามหัวแปรนะครับเก่งเอาเหลี่ยมไหน เก่งบ้านมะขามซ้อมกับหยองได้มีเหลี่ยมไหน ยังไงครับเอาครับป่าโรยเน็ตขาด ลูกนี้เน็ตขาดครับเน็ตขาดเวลาเตะกับปีศาจทำไมมันเล่นดีจังวะ ไม่ต้องให้กินน้ำหรอกแต้มยังไม่ได้เลยได้แต้มเดียวเอง นะ เกม11จ้า โอ้ป๋าเจิมป๋าเต็มบอกไง บอกออกมาอย่ายุ่งกับเขาป๋า
ใส่ความคิดนี้มา
เอาครับ เสิร์ฟมาครับฝั่งนี้กำลังเมาหมัดครับถ้าเป็นมวยครับเตะลูกนี้โอ้โหเปิดตำราไม่ทันเราออก เอาครับได้แต้มเดียวครับเกม11เกม11ลูกเดียวเกมหรือเปล่าตอนนี้10แต้มนะครับ สกอร์ไปอยู่10-1 10-1ได้แต้มเดียวครับผมไม่อยากจะเชื่อสายตา ครับจากแฮกสินทรัพย์เสิร์ฟมา เหน่งดาวคะนองครับบอกแล้วไม่ชินสนามครับเล่นยากครับจบเกมครับ ได้แต้มเดียวนะครับ โอเคนะครับเจ้าเหน่งก็มาเป็นมวยแทนนะครับ ครับครับขอบคุณครับ เอาทอน ยืมก่อน500เนี่ยแบงค์500ยืมก่อน ก็เอานี่แรกไง เอาให้เตียมอสอ่ะ เอาไปให้เตียมอสก่อนเดี๋ยวให้ เอาไปให้เตียมอสก่อน
အကျွေမရှိလို့ကွာငါတရားတန်ရှိတော့တရားတန်မင်းဟိုဘက်တရားယူ
เอาให้เตียมอสก่อนเดี๋ยวงงให้เตียมอสก่อนเดี๋ยวงง
มอสไปให้พี่เล่นกับมอสอ่ะเงินมอสหรือเปล่า
ไปบอกแกด้วยเอาที่ผมบอกแกหน่อย บอกแกโอเครู้เรื่องอ่ะแรกนะ เอาโอเคนะครับตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ป๋าจุดบ่อนไก่นะครับอีกหลายคนนะครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยด้วยสุดยอดครับสุดยอด โอเคนะครับสวัสดีครับ